สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ เล่นว่านอ่านตำราตอนที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด ว่านกวักแม่จันทร์ ลักษณะลำต้นเป็นกอ หัวคล้ายว่านน้ำ ก้านใบยาวแข็ง ใบคล้ายกวักพุทธเจ้าหลวง ใบเข้มเขียวมีลายเส้นลึก มองดูคล้ายเส้นคู่ ดอกคล้ายหน้าวัวสีขาว กลีบดอกเรียวเล็ก ก้านดอกยาวมีกลิ่นหอมคล้ายน้ำมันจันทร์ คุณสมบัติเช่นเดียวกัน บางคนเรียกว่ากวักมาดหวี กวักมาดหวี คือกวักแม่จันนี่มาจบลงที่ต้นนี้นะคะ ต้นเดหลี แต่เราว่ามันถ้าจะฟังจากคำอธิบายมันก็ดูไม่ค่อย ไม่ค่อยตรงกับต้นนี้สักทีเดียวเนาะ แต่เราก็เล่นกันเป็นต้นนี้ เพราะจะว่าใบแบบนี้คล้ายกวักพุทธเจ้าหลวงเหรอ มันคล้ายยังไงเอ่ย ปัจจุบันต้นเดหลีนี้เขาก็จะมีหลายสีเนาะ มีทั้งสีแดงสีชมพูสีเหลืองไม่แน่ใจมีกันหรือยัง เพราะฉะนั้นถ้าจะให้มันตรงกับตำราว่านที่พูดถึงกวักแม่จันเราก็พยายามหาเดหลีต้นเก่าๆตามร้าน ขายต้นไม้อะค่ะ น่าจะมีเยอะอยู่เราไม่เอาเข้ามาเพราะเรา มีความรู้สึกว่ามัน <laughs> มันดูไม่ค่อยใช่เท่าไหร่ มันเหมือนเป็นไม้ใหม่ แล้วก็เลือกเอาที่มีดอกสีขาวแล้วกันเนาะ แล้วเราก็ดูต้นที่มันดูคล้ายกับตำราที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ <laughs> โอเคนะคะ กวักแม่จัน